เอส เอ็ม เอส Chatbot นะครับรวมถึงบริการเรื่องของพวก ซี อาร์ เอ็ม นอกเหนือจากนี้เนี่ยเรายังมีบริการนะครับพัฒนาซอฟต์แวร์ตามความต้องการขององค์กร ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร ภาคการเงิน ประกันรวมถึงราชการรายใหญ่ๆ ซอฟต์แวร์ของเราสามารถที่จะช่วยทำให้ธุรกิจของลูกค้านะครับมีการเติบโตแล้วไปแก้ปัญหาหลาย ๆ อย่างของลูกค้าได้อย่างดี เรามีการแบ่งทีมเนี่ยตาม business unit และที่สำคัญคือเราสามารถที่จะใช้พื้นที่ในการที่เราทำงานโครงการของลูกค้าเรียนรู้นะครับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับหรือว่าธุรกิจใหม่ ๆ เพื่อให้ทีมงานนะครับสามารถที่จะ rotate ตัวเองเข้าไปเรียนรู้งานในโปรเจกต์ใหม่ ๆ ได้ตลอดเวลานะครับ
เริ่มจากการที่พี่ๆเนี่ยเป็นคนเลือกให้ก่อน แล้วก็ดึงเขาขึ้นมาให้เขามาลองทำใจก็อยากจะให้น้องๆ เป็นคนที่สร้าง career path ตัวเองขึ้นมา พี่ผมอยากเป็นแบบนี้ผมอยากมาลองได้ไหม ถ้าเกิดมีน้องมาพูดอย่างเงี้ยผมก็จะผลักดันให้น้องไป เราต้องการคนที่จะ improve สิ่งที่ตัวเองทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆ มันมีทั้งโอกาสและความเสี่ยง โอกาสเนี่ยคือการที่เราได้ทำ product ใหม่ๆ แล้วก็ทำสิ่งใหม่ๆ ได้เร็วกว่าคนอื่น ถ้าเราตามไม่ทันนะครับ เราก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง challenge ของเราก็คือว่าเราจะทำยังไง ให้เราตามเทคโนโลยีให้ทันและถูกด้วยนะครับ
ทีม Interactive นะครับก็คือเกิดจากเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปจากยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ความต้องการของบุคคลหรือว่าลูกค้าเนี่ยเราก็มีการเปลี่ยนไป สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราเริ่มจากทีมที่เรามีใจในการพัฒนาในการทำเรื่องของตัวเทคโนโลยีเสมือนนะครับหรือเรียกว่า Virtual เรามีการเอามาประยุกต์ใช้ให้มันเกิดเป็นซอฟต์แวร์ตัว Virtual ที่เราทำยกตัวโบราณวัตถุที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับจากเดิมที่เราอาจจะไม่เคยเห็นรอบด้านเนี่ยเราสามารถจะเห็นได้บน Virtual Museum เรื่องของตัวรูปภาพเราก็มีการเอามาใช้ให้มันเกิดการเป็นภาพเคลื่อนไหว
เรามองพนักงานเหมือนเป็น partner ระยะยาวนะครับที่จะช่วยสร้างนะครับแพลตฟอร์มแล้วก็ธุรกิจไปด้วยกัน เราเลยให้ความสำคัญกับเรื่องของ training program มาก ๆ มันจะมีทั้ง in-house training รวมถึงว่าเราจะส่งออกไป training ข้างนอกนะครับเพื่อที่จะเอาความรู้ตรงนี้กลับมาประยุกต์ใช้แล้วก็ทำงานได้อย่างดีขึ้น
เราทำงานเป็นแบบพี่น้องนะครับ คือเราไม่ได้ห่วงความรู้ทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องช่วยกันผลักดันให้สิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันมี progress ที่ดีขึ้น แล้วก็ได้ product ที่ดีขึ้นนะครับ
ทำงานที่เนี่ยครับอายุบางทีอาจจะไม่ใช่ข้อกำหนดเลยครับเพราะว่าทุกคนจะมี vision ที่ไปในทางเดียวกัน ถ้าในมุมของการทำกิจกรรมพี่ๆเขาก็ไม่มีการที่จะแบ่งว่าเออคุณคือลูกน้องนะฉันเป็นหัวหน้าอย่างเงี้ยครับแต่ละคนนะครับรู้สึกว่าเข้าถึงด้วยกันง่าย พอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บการทำงานเราก็จะไปได้ง่ายขึ้น
เรามองว่าเราเป็นเหมือนหนึ่งช่องทางที่ให้กับคนรุ่นใหม่เนี่ยได้เข้ามาลองมีสนามประลองกับลูกค้าจริง รวมไปถึงเราสามารถ create ความเป็นตัวเองของเราเนี่ยลงไปในซอฟต์แวร์ของเราได้ แน่นอนว่ามันเกิดความ challenge อยู่ตลอดเวลา นวัตกรรมเกิดขึ้นได้ใหม่ทุกวัน เมื่อเรามีสนามประลองแล้วเนี่ยเราต้องฝึกวิทยายุทธสิ่งที่เราจะป้อนให้ได้ก็คือเรื่องของวิทยา
โอเคครับ ก็กลับมาในคู่ที่สองครับ วันนี้ก็ในคู่นี้ครับก็จะมีทางด้านของทีมงานเพิ่มเติมขึ้นมาอีกคนหนึ่งครับ
คือใครนะครับ
อ่าพี่แมนของเรานี่เองครับมาช่วยในการพากย์วันนี้ครับก็
เออมาแล้ว มาแล้วครับผม
ครับผม
เมื่อกี้ใครใครชนะไปนะครับพอดีผมไม่ทัน
เป็นทางด้านของอ่าเป็นทางด้านของ For Shooting ครับพี่แมน For Shooting ชนะไป
อ๋อโอ เค อ่า ฟอร์มกลับมาแล้วเนาะถ้าถ้าจำไม่ผิดเนาะ
ใช่ครับก็ ค่อนข้างขาดเลยครับพี่ในเกมที่แล้ว
เหมือน เหมือนได้ลมกลับมานะ
อ่า
เหมือนได้ลมกลับมานะครับ น่าจะเป็นพี่แบงค์
กลับสู่กลับสู่บ้านเกิดแล้วครับอ๋อ
กลับสู่บ้าน
กลับสู่บ้านครับ
แต่เราน่าจะต้องหาจังหวะคุยกันแบบให้มันแม่นๆกันอีกเยอะเหมือนกันนะเรากับเรากับคุณเนี่ย
อ่าครับ ใช่ครับพี่เพราะว่า <laughs> ตีกันที่ผายเลยครับตอนนี้
โอเค
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยไหมพี่แมน
ได้เลยครับ เดี๋ยวไป
โอเคครับเริ่มเกมนะครับ
แมตช์ต่อเลยครับ
ทางฝั่งของทีมสีฟ้าเป็นทางด้านของ For Chilling ครับ และทางด้านของทีมสีแดงเป็นทางด้านของทางด้านของ Mobile ครับพี่เต้ยเป็นการสลับฝั่งกันเนาะพี่เต้ยในอันนี้
พี่ชื่อพี่แมนครับผม
โอเค พี่แมนครับ เดี๋ยวผมฝากพี่แมนสักครู่นึงครับ
ได้ครับผมตอนนี้พี่บิ๊กติดสายงานแล้วนะครับผมโอเค ตอนนี้แบนไปแล้วนะครับที่อาญากับอีชานะครับผมก็แบนจี้ไปที่ลงกับ mage นะครับ โอ้ ไปที่ ยู เอ อีกนะครับ รอบนี้น่าจะไปจี้ที่ mage นะครับผมตอนนี้ โอเคนะทีมสีแดงนะครับกำลังรอแบนอยู่นะครับ โอ้แบนไปที่วอลคาร์ดนะครับผมตอนนี้ โอ้ first pick จะเป็นแกร็กเลยนะครับผม อ่า ทีนี้ต้องมาดูกันครับว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเลือกอะไรนะครับ second pick สองครั้งสองคนนะครับของทีม โอ้จดจดจ้องจ้องครับ จดจดจ้องจ้องนะครับ ตอนนี้ first pick มาที่แก๊กแล้วครับคุณบิ๊กครับ
โอ้ อ๋อเป็นการตัดตัวหรือเปล่าพี่เต้ยเพราะเมื่อกี้ทางด้านของทีม
พี่เตอร์อีกแล้วครับ กูชื่อพี่แมนครับ
<laughs> ขอโทษทีครับไม่ไม่ชินครับไม่ชินเป็นทางด้านการตัดตัวจริงๆครับ เพราะว่าทางด้านของทีมโมบายเมื่อกี้ก็ first pick มาเป็นทางด้านของแกร็กเลยครับ และแกร็กตัวนี้ก็เกมเกมที่แล้วค่อนข้างทำเกมได้ดีครับ
อ่า
เพราะว่าแกร็กมีการเช็คพุ่มในการดึงอะไรเงี้ยได้ kill เกือบทุกครั้งครับ
อ่า ตัดมาที่ mage เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้แบนจี้
โอ้
mage ไปที่สามตัวเลยเลยนะครับ
อืมอืม
ก็เอาอีลูเมียมากับจะเป็นมาลอดหรือเปล่า
โอ้ถ้าดึงมาเป็นทางด้านของมาลอดนี้ก็น่าสนใจครับมาลอดโอ้
นะครับ โอ้พลิกมาเป็นมาลอดจริง ๆ ด้วยนะครับผม
น่ากลัวครับอิลูเมียตัวนี้ในทัวร์นาเมนต์นี้เราก็เห็นบ่อยไหมพี่แมน
เห็นบ่อยครับ เห็นบ่อย
เห็นบ่อยมาก
ulti ค่อนข้างน่ารำคาญประมาณนึงเลยครับผม
ใช่ครับอ๋อพี่มันตกพี่มันเป็นแบบ stun ได้ทั้ง
ใช่
map ใช่ไหมพี่เตอร์
ใช่ครับ โอ้ ตอนนี้เล็งมาที่ไวโอเลตครับตอนนี้
ไวโอเลตนะฮะอืม
อ๋อพลิกมาแล้วครับผม
โอ้ไวโอเลตเกมที่แล้วก็ค่อนข้างเฉิดฉายครับในไวโอเลตเกมที่แล้ว
อ๋อ เกมที่แล้วผมมาไม่ทันครับ ช่วย replay ได้ไหมครับผม
ใช่ครับ อ่าเกมที่แล้วก็เป็น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ทันดีกว่า
<laughs> ตาใสๆเลยถามอะไรเนี่ยพี่แมน
โอเคเดี๋ยวเราไปดู
อ่า
pick pick อีก pick นึง
เขาเขาเขาหยิบมาแบบนี้พี่แมนคิดว่าต่อไปจะเป็นอะไรพี่แมน
คิดว่าถ้ารอบนี้อาจจะต้องต้องดูว่าเขาจะ
จะตัด
pick อ่าป่าหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เขาฝั่งนู้นเขาเลือก
อืม
mage แล้วยังไงไม่ต้องรีบเลือกนะครับ
อืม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 เขาก็จะยังเหลือทางด้านของป่ากับทางด้านของ
ใช่ อ่ากับ offlane
offlane เนาะ
ใช่ครับ
โอ้ ถ้าทางด้านของอืม
แต่ก็ต้องแต่ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าถ้าปล่อยไปในช่วงของ phase ban รอบสองอาจจะโดนจี้ไปที่
ครับ
mage
โอ้
ก็ได้อาจจะต้องดูอ่า
โอ้และหยิบมาเป็นทางด้านของนาตาย่าเลยครับ
นะครับ ทีนี้มาดูที่ roam อ่า
ก็โอ้ผม <laughs> ผมรู้สึกเหมือนการสลับฝั่งยังไงไม่รู้ครับพี่ เพราะว่า pick นี้ก็ค่อนข้างเป็นทางฝั่งของทีมโมบายเมื่อกี้ก็เลือกไปครับทางด้านของแกร็กกับนาตาย่าเลย
โอ้จะพลิกช้างมาหรือเปล่านะครับมาล้าง
ใช่ครับโอ้ช้าง
มาล้าง ulti ของแกร็กเหรอครับ
ช้างเป็นสัตว์กินเลือดเหรอครับพี่แมน
ช้างจะกินเลื่อนนะครับ
ต้องมารอดูครับว่าช้างนี้จะเอาเรื่องได้ขนาดไหนครับแต่เรายังได้เห็น combo โหดๆไปในช่วงแมตช์สองแมตช์ที่ผ่านมาครับพี่แมนที่เป็นทางด้านของอ่าทางด้านของดอเรียกับทางด้านของยูเมีย
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
ก็ยังไม่มีใครหยิบมานะครับซะส่วนใหญ่เนาะ
อืม ใช่ครับพี่ก็เป็น combo ที่ค่อนข้าง
เอาตอนนี้ ตอนนี้มาดูที่ carry แล้วครับตอนนี้
น่ารำคาญครับ
นะครับจากเมื่อกี้ที่จะแบนอ่ะจะเลือกที่
ใช่ อ่า
roam นะครับตอนนี้พลิกมาที่เทวนาถละ
และ อืมน่าสนใจครับเทวนะมาชนกับทางด้านของวอลเล็ตครับภาษีตัวไหนเปรียบกันครับพี่แมนถ้าสองตัวนี้
อืมจริงๆถ้าถ้า เรื่องของ ดี พี เอส นะครับยังไงก็ต้องให้เทลเนาะแต่ไงอาจจะต้องมาดูเรื่องของระยะเพราะว่าเวโวกิ้งยิงทีเดียวก็แตกได้เหมือนกัน
อืม อ่า อ่า mobility ด้วยใช่ไหมพี่อืมเทลนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างขาตายเนาะพี่แมน
นะ ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ครับตอนต้นเกมอาจจะโดนหน่อยนะครับทั้งคู่เลยนะครับอาจจะต้องดูว่าตัวล้วงของทั้งสองฝั่งเป็นยังไงนะครับเพราะตอนนี้ยังทรงๆกันอยู่ทั้งสอง
อืม อืมอืม ครับผม โอ้
draft นะครับ
และแบนเพิ่มมาครับพี่แมนทางด้านของมูลาดครับไม่ปล่อยจริงๆครับตัวนี้ไม่ปล่อยในเกมไหนเลยจริงๆครับมูลาด และเกมเมื่อกี้ครับพี่แมนทางด้านของเดอะใสครับได้เล่นทางด้านของเดอะแฟลชไป
เดอะสาย โอ้
ก็ค่อนข้างเป็นตัวที่ทำเกมได้ดีเลยครับและต้องมาดูดูครับว่าเกมนี้เขาจะเลือกแบนทางด้านของ The Flash ไหมพอเกมเมื่อกี้ปล่อยออกมาแล้วเดอะใสทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยครับน่ารำคาญมากในการที่เข้าไปล้วงในโซนข้างหลังของเขาได้ดีครับ
อืม อืมโอเค
ต้องมาดูครับว่าตัวแบนสุดท้ายตรงนี้ครับจะเลือกแบนไปเป็นทางด้านของใดครับและแบนทางด้านเพิ่มมาเป็นทางด้านของดอเรียครับ
อ่าแบนไปที่จี้
และตัดไปทางด้านของนาคอสครับพี่
ป่าครับอย่างที่ผมบอกนะครับตอนนี้
อืม อืมอืมอืม แต่ยังเหลือตัวอย่าง The Flash ครับที่ The ใสก็น่าจะไม่ปล่อยจริงๆครับ
ใช่ครับเพราะตอนนี้อย่างที่ผมบอกครับอ่า comp ทั้งสองทีมค่อนข้างต้องการ
ครับ
damage จาก carry ประมาณหนึ่งเพราะว่าอ่าก็เลยต้องแบนตัวที่ล้วงได้นะครับ
อ่าครับ อืมครับก็ยังเหลือตัวที่พอที่จะเข้าไปชูชบในแนวหลังได้ก็ยังมีมีทางด้านของอ้อยเนาะ
ใช่
คีร่าก็พอได้อยู่บ้าง
ใช่ครับผม
อืม
อาจจะต้องมาดูกันครับว่าจะ แบนสุดท้ายนะครับแบนสุดท้ายจะแบนที่อ่าแบนไปที่ช้างครับ
อืม โอ้ เลือกแบนจี้ไปที่ช้างเหรอครับแบบนี้ แต่มาลอสนี่ยังพอ flex ไปเป็นทางด้านของโลมได้ใช่ไหมครับพี่แมน
จริงๆได้ครับแต่อย่างที่บอกครับไม่ค่อยคุ้มอ่ะเขาพลิกมาที่เขาพลิกมาที่เครสละ
ไม่ค่อยคุ้มใช่ไหมอ๋อ อ่าครับ
นะครับเป็นตัวทำลายไฟนะครับก็ทำให้ไวโอค่อนข้างยืนยากเพราะว่าเวลาเขาเปิด
อืมอืม
ulti มาก็ค่อนข้างเข้ายากเหมือนกันนะครับยืนยากอยู่เหมือนกันนะครับต้องมาดู
อ่าครับผม อืมอืมอืม ก็เป็นตัวที่โชว์ฝีมือได้ดีครับในหลายๆเกมที่ผ่านมาครับเป็นทางด้านของเครปครับก็ในหลายๆทีมก็เลือกมาครับเพราะว่าเป็นตัวที่ทำลาย fight ได้ดีอย่างที่ทางที่พี่แมนบอกครับเป็นตัวที่อันตรายครับและเขามองไปทางด้านของชาร์ลอตครับ โอ้ชาร์ลอตน่าจะเป็น first game เลยหรือเปล่าพี่แมนชาร์ลอตตัวนี้
โอ้ชาร์ลอตนะครับชาร์ลอต
เป็นไงบ้างพี่เจอใน rank เป็นไงบ้างครับ
โอ้ก็เป็นตัวที่ถ้า ไปบวกกับเขาหนึ่งหนึ่งก็ยากอยู่ครับแต่ถ้าจะเอาเขาลงก็คือไปกันสามสี่ตัว
อืม อืม อืม
นะครับโปะเขาเยอะๆ
ก็คือเน้นเน้นจำนวนใช่ไหมครับเน้นจำนวนเข้าสู้ดีกว่า
ใช่ครับ เน้นเขาเยอะๆหาซีซีเข้าสู้นะครับตัวนี้
อืม
อ่า
และลองเป็นทางด้านของแอลเลนครับ
อาจจะไม่เล่นนะครับไป ก็ค่อนข้างจูผู้ภาคอยู่นะครับตอนนี้นะครับอาจจะพลิกมาที่เดอะแฟตอีกแล้วครับผมใส่กับเดอะแฟตของเขานะครับ
โอ้โห ครับผมและโอ้โห ไม่ยาก อันนี้ไม่ยากเลยครับตัวนี้สุดๆครับ respect สุดๆครับ The Flash ตัวนี้ ก็เป็นตัวที่พาให้เขาได้แชมป์ในซีซั่นที่แล้วของเรามาแล้วด้วยครับ
ใช่ครับทีนี้ต้องมาดู offlane นะครับหรือป่าเออตอนนี้ป่าครับผมขอโทษทีครับ
ใช่ครับ และมองไปทางด้านของเซลฟิสครับ
อ่า เซฟิตนะครับ
มาคิดว่าพอที่จะสู้กับ The Flash ได้ไหมครับถ้าเซลฟิสอย่างนี้ก็พอที่จะไปล้วงหลังกับทางด้านของไฟโอได้ไหมพี่แมน
จริงๆได้อยู่ครับแต่แต่อย่างที่บอกครับตอนนี้ damage ของฝั่ง
ครับ
mobile team นะครับอาจจะฝากไว้ที่เทวนาซะค่อนข้างเยอะ
อ๋อครับผม
นะครับเป็นจริงๆเซฟิตก็ถ้ามีของก็อาจจะ burst ได้ประมาณชุดหนึ่งแต่ก็
อืม
อาจจะเข้ายากเพราะว่ามีนาตาย่าแล้วก็มีแก๊กด้วยนะครับก็อาจจะมี
อืม ครับผม
มีเสียวครับมีเสียว
อืมอืมก็อย่างที่เห็นครับนาตาย่าในเกมที่แล้วก็เกือบพลิกกลับมาได้ครับเพราะนาตาย่าจริงๆครับจังหวะ stun และฉีด ulti นี่ค่อนข้างแรงเลยครับไม่ว่าจะเป็นแท้งตัวไหนก็ค่อนข้างเจ็บครับ
ใช่ครับผม
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับเพราะว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ครับผมอันนี้พี่แมนว่าไงบ้างครับพี่แมนในการเลือกดาวแบบนี้ของทั้งสองทีมพี่แมนคิดว่าทางฝั่งไหนได้เปรียบไหม
จริงๆผมว่าสูสีครับผมว่าสูสีนะครับอีกทีมหนึ่งก็เอาเป็นว่าทั้งสองทีม
อืม
เป็นตัวยืนทั้งคู่แล้วฝาก
อืม
อ่า damage ไว้ที่ carry นะครับแต่อาจจะมีฝั่งของอ่า
ครับผม
For Shooting ที่มีตัวล้วงอยู่หนึ่งตัวคือเดอะไซนะครับ
อืม
อ่า
ก็ค่อนข้างยืดยากครับระหว่างอิลูเมียกับเทวนาครับ ต้องมารอดูครับว่าจะเป็นยังไงในเกมครับ เป็นทางด้านอืมแต่ชาร์ลอตนี่พี่แมนอ๋อเขาไม่ได้เลือกมาแล้วพี่แมนเขามาเป็นไอเลนอ๋อโอเคผมยังไม่
เขาเลือกมาเป็นอเลนแล้วครับเขาเลือกเป็นอเลนแล้วครับ
move on จากชาร์ลอตเลย
<laughs> เขาจุกเราครับเขาจุกเรา
<laughs> อ่า แล้วไอเลนนี่พี่พี่แมนว่าไงบ้างครับถ้าเจอกับทางด้านของมาลอส
ก็อยากให้เขาได้เกิดเพราะว่าเป็นตัวที่เอาเขาลงยากเหมือนกันนะครับ
อืม ของทางด้านของ ไอเลนนี่ก็เป็นตัวที่ยิ่งได้ฟันยิ่งเก่งใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับอย่าไปให้เขาฟันฟรีๆนะครับอย่าไปให้เขาฟันฟรี
อืม คือเขาต้องจ่ายตังค์เพิ่มเติมเหรอครับพี่หรือว่ายังไง
ๆ อ่าใช่ครับผมกูต้องไปทางไหนวะเนี่ย
เราไม่ได้เก่งแล้วด้วย
โอเค
โอเคครับอ่าเป็นทางฝั่งของ
ก็
The Flash เริ่มที่ Blue ครับเหมือนเดิมครับ และเป็นทางฝั่งของเซลฟี่ครับเริ่มที่เลครับ
โอเค โอเคครับน่าจะมีประเด็นใช่น่าจะมีประเด็นที่เลนล่างครับน่าจะมีประเด็นที่เลนล่างครับแบบนี้นะครับผม
น่าจะเป็นจบที่เลนล่างเนาะอืม อืม ก็ค่อนข้างน่ากลัวครับแบบนี้
โอเคครับก็ ก็ยังไม่อะไรก็
โอ้
offlane ก็ลุยกันอีกแล้วนะครับตอนนี้
ครับผม และและพี่พี่แม่มาดูทางด้านของแกร็กครับผิดคาดครับ
เอามา
ทางด้านผิดของแกร็กผิดคาด คิดว่าทางฝั่งของเซฟิตจะมาฟาร์ม blue แต่ไม่ใช่ครับ
ดึงฟรีครับผม
ใช่ครับเขาไปฟาร์มทางด้านของเลสก่อนครับแกร็กผิดคาดครับ และลงไปช่วยทางด้านของเวลเลตในการโซนเลยครับเชลนะตอนนี้อยู่ยากและเดินมาจังหวะนี้อื้อหือนิดเดียวครับ เกือบแล้วครับเชลนะเมื่อกี้บอกว่าเหมือนมีอะไรผ่านหัวไปแวบๆครับ เซลฟิสลงมาช่วยเพื่อนดันเลนกลางครับ เดอะใสมาช่วยเคลียร์ creep ครับ ถือว่าเคลียร์ creep ได้ดีครับ เร็วมากครับ เป็นทางด้านของ <coughs> นาตยาครับ ลงไปช่วยเพื่อนกดดันทางด้านของเทวนาครับ กะไม่ให้ผุดให้เกิดครับ แล้วโดน burst ไปไม่โดนครับเฉียดไปนิดนึงครับพี่แมน ทางด้านของเซอร์ฟิกครับ ฟาร์มจะเสร็จแล้วครับ ทางด้านของเดอะแฟกก็จะเสร็จเหมือนกันลงมาข้างล่างจังหวะนี้
อ่ามีเสียวแน่นอนครับตอนนี้มาอยู่จดจดจ้องจ้องอยู่ที่เลนล่างกันอยู่สี่ตัวนะครับ
ใช่ครับสี่ต่อสี่ครับพี่แมน เนี่ยครับพี่แมนทางฝั่งของทางฝั่งของ ฟอร์ชิลลิงครับ เล่นแผนต้นไม้กินคนบ่อยมากครับพี่แมน
น่าจะมีไฟนะครับแต่ด้วยความที่เครสเขายืนโซนให้นะครับก็อาจจะทำให้ดึงค่อนข้างยากนะครับอาจจะ
ใช่ครับ อ่าครับผม ใช่ครับ
อ่าไม่มีตัวปิดนะครับผม
อ่าครับ และทางด้านของป่าของทั้งสองทีมมาช่วยเคลียร์เลนกลางครับ และแกร็กดึงไปจังหวะนี้ ดึงลมคมกริบจริงๆครับ ตรงนี้ยังไม่โดนครับ
ต้นเกมอาจจะยังทรงๆอยู่ครับก็อาจจะเก็บ object กันอยู่นะครับตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ น่าจะแลก object กันไปครับ ไม่น่ามีใครมา contest อะไรมากครับ ทางด้านของ The Fat ทางด้านของ For Shooting ได้ทางด้านของมังกรไปครับ
โอ้ เราอาจจะพลาดของเลน offlane ไปนะครับตอนนี้มาหลอดเอาเลือดไปไหนหมดแล้วครับตอนนั้น
อ่า อู้ เอาเลือดไปแลกกับอะไรครับ โดนอ๋อเป็นอย่างที่พี่แมนบอกใช่ไหมครับว่าอย่าให้แอร์เลนได้ฟันใช่ไหมครับพี่
น่าจะไปโดน offlane หรือ ใช่ครับผมอยากให้อาจจะมีเดอะแฟตเข้าไป
โหอันตรายจริงๆครับ
ลุยด้วยนะครับเมื่อกี้เห็นไปเก็บที่ dark ก่อนนะครับแล้วก็อาจจะไปลุยที่ด้านบนนะครับ
อ่าครับผม ใช่ครับ อันตรายจริงๆครับแอร์เลนตัวนี้ อืมถ้าอย่างพี่แมนนี่ปกติเป็น main อะไรครับพี่แมน
โอม
เวลาลง rank
ผมเล่นไปเรื่อยครับผมเล่นไปเรื่อยใช่แต่เพื่อนชอบให้เล่นป่าแล้วก็เพื่อนก็ชอบด่าผม
เล่นไปเรื่อยอืม <laughs> อันนี้ส่วนตัวพี่แมนนี่เหมือนส่วนตัวไงไม่รู้
นี่ส่วนตัวครับนี่ส่วนตัวนะครับเพราะเล่น
<laughs> เหมือนคำ
เล่นดีก็เสมอตัวนะครับพลาดหนึ่งครั้งก็โดนด่าครับเอ้า
<laughs> อ่า ครับผมและข้างบนครับพี่แมนอืมมาหลอดต้อง
มาหลอดเสียช็อกเลยครับผมตอนนี้
ต้องต้องช็อกออกมาครับ ไม่งั้นไม่รอดจริงๆครับ
อย่างที่บอกครับมาหลอดเป็นตัวขาตายประมาณหนึ่งทีนี้การที่ไป trade กับตัวที่มัน
ครับผม
ดี พี เอส ค่อนข้างหนักแล้วเป็น
ครับ
regen เลือดนะครับก็ค่อนข้างยากนะครับ
ครับผมและเมื่อกี้เขาเสียทั้งแฟกทั้งช็อคครับ ไม่งั้นอาจจะไม่รอดจริงๆครับ
ตอนนี้การเงินนะครับยังทรงๆนะครับอาจจะตามนำกันอยู่ประมาณสองร้อยนะครับประมาณนี้
ใช่ครับ ใช่ครับสามนาทีผ่านไปสกอร์ยังศูนย์ศูนย์ครับตอนนี้ มาลอดยังฟาร์มเพลินๆครับ ทางด้านของไอเลนลงมาช่วยเคเลนล่างครับ ด้วยเลเวลที่ห่างกันแบบนี้ครับ แอเลนค่อนข้างได้เปรียบครับ และทางด้านของเลนล่างครับ ทางด้านของเซฟิตโดนทางด้านของเดอะแฟตเตะไปทีนึงครับ แต่ยังไม่มีอะไรมากกว่านั้นครับพี่แมน ก็ค่อนข้างปวดเลยครับ และเล่นแผนต้นไม้กินคนอีกแล้ว แต่ creep มันดันเดินมาตีให้เขาเห็น vision ครับ
แต่เกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างอึดอัดนะครับเพราะว่า
นี่ครับและมาแล้วครับเดอะแฟต burst ไปจุดหนึ่งจังหวะนี้จะไหวไหมทางด้านของเซลฟิตต้องแทงและเดอะแฟตก็พุ่งออกไปครับ
แต่เซฟิตเป็นตัวเลือกที่หยิบมาได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ายิ่งเลือดน้อยทำให้เขายิ่งอึดนะครับผม
อืม อืมครับผมและข้างบนครับพี่แมนเมื่อกี้แอเลนกะจะไปเอาทางด้านของมาลอสในป้อมครับ
เป็น passive ของเขานะครับ
และต้องเสีย flicker ออกมาแต่เจลฟิกเขาเข้ามาจังหวะนี้แทงไปแล้วพุ่งต่อไหมไม่ต่อครับทางด้านของเดอะแฟตขึ้นมาช่วยครับ
ไม่ทัน
ทางด้านของเลนล่างครับแกร็กยังคงดึงลมอยู่ครับเมื่อกี้ ต้องมารอดูครับว่าจะทำอะไรมากกว่านี้ไหมแกร็กอยู่จังหวะนี้กดดันสุดๆครับ
แต่ถ้า
เพื่อนบอกบังหน่อยให้บังบังหน่อยเว้ยบังหน่อยบังหน่อยบังหน่อย และต่อเข้าไปจังหวะนี้โดนกดดันหนักจริงๆครับทางด้านของเชวนัท
แต่เลือดแบบนี้มีสิทธิ์ที่จะอาจจะโดน dive สูงนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเคลียร์ creep สูงมากเลยครับตอนนี้เลนล่างนะครับ
ใช่ครับ อ่าใช่ครับก็ค่อนข้างอันตรายครับแบบนี้และแกร็กเดินมาจังหวะนี้และดึงมาอื้อหือล้มอีกแล้วครับและเขาสวนเลยครับจังหวะนี้แกร็กต้องเป็นฝ่ายที่เสียชีวิตมาแต่ว่าเลือดทางด้านของเรียบร้อยครับเป็นทางด้านของไวโอเลตปิดทางด้านของอ่าเทวนัทไปได้ครับ
อ่า เรียบร้อยครับ เทวนัทไปได้ อย่างที่บอกครับ ulti อีลูเมียค่อนข้างสร้างปัญหานะครับแต่ก็อ่าอย่างที่ผมบอกครับเลือดเทวนัทค่อนข้างน้อยเกินไป
อ่าใช่ครับ
นะครับมันทำให้มีสิทธิ์ได้ได้นะครับ
แล้วเมื่อกี้ผมพอเข้าใจ moment ของเทวนาถอยู่ครับ คิดว่า ulti นาตยาไม่ถึงแต่ว่ามันดันมีสะเก็ดมาโดนครับ และซื้อคนแถมป้อมครับป้อมล่างและตรงนี้ครับพี่มีการไล่กันแล้วครับทางด้านบนและเดอะแฟกเก็บทางด้านของเซลฟิตไปได้ครับ
อ่า
มีการช่วยเหลือจากทางด้านของแอลเลนขึ้นมาช่วยครับทางด้านของมาลอดทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นครับพี่แมน
ใช่ครับ
โอ้และตอนนี้ครับเกมเริ่มไหลครับทางด้านของฟอร์ชิลลิงมาเก็บทางด้านป่าเขาอีกแล้วครับ
เกมเริ่มใหม่
ตอนนี้มาเริ่มเคลียร์ป่าเขาเริ่มเคลียร์ป้อมแล้วครับจะทำสนามบอลแล้วครับฟอร์ชิลลิงจังหวะนี้
ตอนนี้ไว
Objective เกิดครับ
ไวโอรวยมากนะครับตอนนี้ได้คีใหญ่มาแล้วนะครับดาบคีใหญ่มาแล้วเนาะทีนี้กิ้งน่าจะตัวแตกได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ค่อนข้างต่างกับทางด้านของเทวนะครับ ที่ยังมีแค่รองเท้ากระดาบและถุงมือครับ ทางด้านตอนนี้ครับ ขึ้นมาออกกันเลยบนจังหวะนี้มาลอส ulti ไม่มีแล้วและเรียบร้อยครับเสีย ulti ไปในจังหวะที่ช่วยเพื่อนเมื่อกี้ครับ
ลอยครับ
และก็ไม่รอดครับ และจะเอาป้อมต่อเลยไหมมาทำการโครงการหน้าบ้านหน้ามองครับเคลียร์ creep เขาหมดบ้านเลยครับ ทางด้านเลนกลางต้องรีบเคลียร์ creep จริง ๆ ครับ และเซลฟิกขึ้นมาข้างบนจังหวะนี้แอเลนบอกเอาไหมเพื่อนเอาไหมเพื่อนไม่เอาครับ ถอยกันไปครับ การป้อมได้ก็ยังดีครับ จังหวะนี้และตรงกลางครับพี่แมนและแกร็กดึงมาได้จังหวะนี้นาตยาฉีดไปและเรียบร้อยไหมและอีกนิดเดียวจริงๆครับอือหือและเครปเปิดมาจังหวะนี้ ulti โอ้ย
เกือบตายครับเกือบตายครับเกือบตาย เปิด ulti เลยครับ เปิด ulti เคลียร์ creep กันเลยทีเดียวนะครับ
โอ้โห ต้องเคลียร์ creep ครับไม่งั้นไม่ได้ครับ ไม่งั้นโดนแล้วจริง ๆ ครับ และแกร็กดูดครับดูดสดงดเชื่อเบื่อช่วงครับ
ยังนะครับ
และเครปกระโดดออกไปได้
มีเทลมาช่วยนะครับอันนี้มีเทลมาช่วยนะครับ
ยังรอดครับ เชลพยายามที่จะทำ space ครับ แต่เมื่อกี้ทางด้านของเวลเรกกับทางด้านของเดอะแฟชครับเก็บทางด้านของมังกรไปได้ครับ และเขายังคงโนนัวกันอยู่เลนกลางครับโอ้และเครปโดนนาตยาฉีดนาตยาโดนปาดไป
โอ้เครสเจ็บมากครับเครสเจ็บมากนะครับ
เคปต้องถอยแล้วครับไม่ได้แล้วครับถ้าโดนเขาปาดอีกทีนึงน่าจะไปคุยกับลากมะม่วงครับ ทางด้านของอิลูเมียครับพยายามที่จะเข้ามาเก็บฟ้าครับแต่ว่าเป็นทางด้านของเรกเก็บไปได้และผู้ไม้กินคนไหมจังหวะนี้อิโนสเกะโดนไหมเรียบร้อยครับโดนเบิร์ดไปชุดหนึ่งครับเจ็บอยู่เหมือนกันนะฮะ
เทลฟิกถือว่าเจ็บอยู่ครับเทลฟิกถือว่าเจ็บอยู่นะครับ
ใช่ครับ โอ้โห เป็นปัญหาจริงๆครับตัว The Flash ตัวนี้ผมว่าน่าจะต้องเป็น Respect Ban หรือเปล่าครับและ The Flash เข้ามาพุ่งมาจังหวะนี้แล้วเขา ulti เก็บไปทางด้านของเทวนาเรียบร้อยครับไม่รอดครับเพื่อนเปิดมิดมาไม่ทันครับและพยายามที่จะดูดเขาและทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นครับ
โอ้เรียบร้อยเลยครับ อย่างที่บอกครับทีมของโมบายนะครับค่อนข้างฝาก damage ไว้ที่เทวนาถครับทีนี้พอเทวนาถไม่อยู่ก็จะ
ครับ อ่า และ พี่แมนครับก้อนเนื้อตีกันสองก้อนครับอือหือ
เดินเกมค่อนข้างยาก
โอ้ ก็ค่อนข้างอันตรายเลยครับถ้าเทวนาตายก่อนแบบนี้ครับพี่แมน
ใช่ครับก็ต้องบอกว่าถ้า
อืม
For Shooting ยังเดินเกมได้แบบนี้อาจจะพลิกค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้า
ครับ โอ้โห
late game ก็บอกว่าเอ่อเป็นไปได้หมดนะครับถ้า late game
อืม ครับผมเป็นทางด้านของเวลเรกครับเก็บขึ้นไปเก็บเลนบนได้ครับและเขาจะบวกต่อครับดึงเครปเข้ามาจังหวะนี้ ulti นายเพิ่งใช้ไปใช่ไหมเพื่อนไม่มีใช่ไหมเอเลนกระโดดลงมาและนาคอขออภัยครับและมาลอดต้องช็อกออกมาครับอือหือ
ช็อกหนีเลยครับผม
เรายังไม่ได้เห็นจังหวะของมาลอดช็อกสวยๆยกสวยๆนะครับมีแต่ช็อกหนีครับตอนนี้เพราะโดนกดดันหนักจริงๆครับอือหือ
ใช่ครับผมตอนนี้ป่าค่อนข้างเละเลยครับผมตอนนี้ป่าของทีมฝั่งโมบายนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาจจะได้เลนบนไปด้วยนะครับถ้าแบบนี้
ใช่ครับน่าจะได้เลนบนไปไม่ยากครับเขากิ้งยิงยังเหลืออีกนิดนึงครับยังพอได้อยู่ครับแต่เขาพยายามที่จะเอาครับ
โอ้มาหลอดโดนเจ็บอยู่นะครับ
เจ็บครับเจ็บมาลอสเจ็บมากครับ และเขาได้ทางด้านของ
ดาร์คเลเยอร์ไปนะครับ
ดัสเลเยอร์ไปครับ
เจ้าม่วงของเรานั่นเองนะครับที่คุณเต้ยชอบบอกนะ
ใช่ครับและ <laughs> น้องแบงกาดที่พีเตอร์ชอบครับ
มันม่วงนะน้องมันม่วง
<laughs> น้องวันม่วงน้องแบงกาดหน้าจอมาและนาตาย่าครับอุ้ยเลือดเชื้อช้าแบบนี้อือหือยังรอดออกมาได้ต้องแลกกับ flicker ของตัวเองออกมาครับและโอ้โห
โอ้แต่เมื่อกี้มาหลอดโดนไวโอไปแล้วครับด้านบน
อ่าโดนไวโอกับทางด้านของ
โอ้
The Flash Burst ไปนะครับ และทางด้านตรงกลางครับเหมือนจะเดือดครับเมื่อกี้ทางด้านของนาตาย่าล่อซื้อเขา ulti สองตัวเลยครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะได้ดีครับทางด้านของเซลฟิกครับพยายามที่จะเข้ามาเคลียร์ creep ทางด้านเลนบนครับต้องรีบเคลียร์ทางด้านของน้องมันม่วงครับเลนล่างน้องมันม่วงวิ่งไปแล้วครับยิงป้อมอย่างนี้ผมว่าไม่ดีแน่ครับน้องยิงแรงมากครับดอกละเกือบห้าร้อยครับ ถ้าไม่เคลียร์เนี่ยผมว่ามีแตกแน่นอนครับ
โอ้โห
ทางฝั่งของ ฟอร์ชูลิ่งครับต้องรีบมาเคลียร์จริงๆครับและออกันลงมาอย่างนี้ห้าตัวจับคนช้าหนึ่งนายไหมและช็อกไปจังหวะนี้ยกได้หนึ่งตัวนาตาย่าครับเป็นเหยื่ออารมณ์ในจังหวะนี้ครับตีไข่แตกเรียบร้อยครับนาตาย่าอุ้ยแล้วโดนมาหลอดปาดไปอีกทีนึงครับ
ช็อกมาแล้วครับผม
และเขาพยายามที่จะไล่ครับแครปเปิดเข้ามา ulti และทำอะไรมากกว่านี้ไหมและแอลเลนครับพยายามที่จะลงมาและเรียบร้อยครับมาลอสครับโอ้โหปาดแรงจริงๆครับทำเป็นเล่นไปครับมาลอสตัวนี้
โอ้เรียบร้อยครับผม
และเขาเปิดไปเป็นทางด้านของมังกรครับแต่ทางด้านบนเลนบนครับโอ้โห
เดี๋ยวแฟตนะครับเก็บไปเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับพี่เดอะแฟกเก็บ ไม่รอดจริงๆครับด้วยเลือดที่น้อยและเขาเข้ามาซ้อนอีกทีนึงครับ โอ้โห เมื่อกี้เกือบจะได้ทางด้านมังกรแล้วครับพี่ แต่ว่าไม่ไหวจริงๆครับ
ใช่ครับผม แต่ไปเสียป่าที่ตรงกลางก่อนนะครับ ก็เลยทำให้ต้องถอยกลับไปนะครับ
ใช่ครับ พยายามเคลียร์ creep ครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาซ้อนอยู่
แต่เกมนี้ fight กันเยอะนะครับ แต่แบบสกอร์ไม่ค่อยกระเตื้องกันเลยนะครับผม
ใช่ครับเฮ้ยหกต่อสองครับ ผ่านไปสิบนาที ก็ค่อนข้าง
การ
safe กันอยู่ระดับหนึ่งครับ
การเงินตอนนี้ For Shooting นำอยู่ที่ หกพัน นะครับผมตอนนี้
ใช่ครับ ก็ยังมีโอกาสพลิกได้เนาะพี่แมน
มีครับถ้า late game พลิกได้ครับ เพราะว่า
โอ้แล้วแกร็กดึงมาจังหวะนี้โดนนาติยาฉีดไปชุดหนึ่งจังหวะนี้โอ้โหแล้วทางด้านของเพชรสวยมากครับ
damage จะค่อนข้างสูง โอ้โห
ulti ผลักไปได้ครับ
ulti ผลักได้สวยนะครับแบบนี้
โอ้โห save ได้ดีครับและเลนล่างครับพี่ทางด้านของเซฟิตเก็บทางด้านของเวลเลตไปได้ครับและต้องแลกด้วยชีวิตของตัวเองไหมไม่ครับเซฟิตหนีออกไปได้ครับ ถือว่ายังแก้เกมกลับมาได้ดีครับ เก็บทางด้านของ
แต่เลนบนคีเข้าครับจะเสียป้อมในหรือเปล่านะครับ
โอ้โหน่าน่าน่ากลัวครับถ้าแบบนี้ครับเดอะแฟตมาและเคลียร์ creep ไม่ได้ครับแลกกับทางด้านของป้อมเลนกลางไปครับ tier สองและเขาเมื่อกี้โดดมาจะไปไหนล่ะเพื่อนและโดนมาหลอดเดิม burst ไปชุดหนึ่งหันกลับไปสู้ไม่รอดครับ
อ้าว มาหลอด มาหลอดครับผมฟิกครับ ฟิก เรียบร้อย
และโอ้โหเรียบร้อยครับ
เอ้าเดลแฟตล่วงไปด้วยครับผม
ทางด้านของอิลูเมีย ulti มาแล้วทางด้านของเดอะแฟตโดนไปสองอันและเรียบร้อยไหมครับจังหวะนี้ทางด้านของอิลูเมียโดนไปครับเมื่อกี้ตามเพื่อนเราเหรอนาย
เรียบร้อยครับดึงกระชากวิญญาณนะครับผม
ใช่ครับแลกกันไปครับฝั่งละสองตัวครับ
อย่างที่บอกครับ ulti อิลูเมียค่อนข้างน่ารำคาญครับทำให้ fight ที่คาดว่าจะได้เปรียบอาจจะเสียเปรียบได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ อย่างเมื่อกี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่าทางฝั่งของ The Flash ครับ เกือบจะสวยแล้ว แต่โดน
ใช่ครับ
burst ไปชุดเดียวนี่หายเลยโอ้โห
หายไปเลยครับ
น่ากลัวจริงๆครับอิลูเมียตัวนี้ดูถูกไม่ได้เลยครับ ทางด้านของ creep ตรงนี้ครับก็ค่อนข้างอันตรายครับ ในการเลี้ยง creep ถ้าเลนล่างตรงนี้ถ้าเลี้ยง creep ไม่ดีเนี่ย อาจจะเสียป้อมได้ครับ และทางด้านของ For Shooting ครับ มาเก็บทางด้านของ Dark Slayer ครับ
แต่ดำ
เขาทำทรงๆอยู่น่าจะมีการ contest ไหมและดึงเขาเข้ามาในป้อมแบบนี้และเขาโดดออกมาและเพื่อนงานแล้วกระโดดมาแบบนี้แล้วสวยมากครับ
เรียบร้อย เอ้าช็อปสวยครับแบบนี้ ulti ลาดไปได้ครับแบบนี้
และแย่งทางด้าน Dark ไปได้ครับ
พลิกหรือเปล่าพลิกหรือเปล่าพลิกหรือเปล่า
เกมนี้จังหวะนี้ว่ายังไงครับ และเครปและมีการเดอะแฟตครับซุ่มอยู่แล้วเดอะแฟตต่อยไปอู้เรียบร้อยครับทางฝั่งของเทวนาตายไปครับเดอะแฟตพยายามที่จะหนีครับพยายามที่จะดิ้นรนครับเสียทางด้าน
เดอะแฟตเดอะแฟตเหมือนรอเดอะแฟตเหมือนรอ เดอะแฟตเหมือนรอ
objective ไปแล้ว และเขาหนีไปครับน่าจะรอดครับ
โอ้ครับ
จังหวะนี้โอ้โหถือว่าทำได้ดีครับและทางด้านนี้นาตยาครับ
ถือว่าทำได้ดีครับ ช็อตนี้มาหลอดโดดสวยมากครับมาหลอดโดดสวยมากแล้วก็อิลูเมีย
โอ้โห โดดสวยจริงๆครับ
ulti ได้สวยมากเลยครับอันนี้
ใช่ครับ แล้วเขาอยู่ในบ่อกันสี่ตัวเลยครับพี่แมน โอ้โห
อ่าอันนี้ขอ
ตึงจริง ๆครับเกมนี้ครับ
แทบกลับมาครับแทบกลับมาเลยครับไฟเมื่อกี้แทบกลับมาเลยครับผม
ใช่ครับ การเงิน การเงินกลับมาห่างกันแค่สามพันแล้วครับพี่ในการที่แย่งทางด้านของ Dark Slayer เขาไปได้
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นการกดดันกลับมาได้ดีครับ
เมื่อกี้ถ้าเดอะแฟตนะครับไม่อ่าไม่สามารถเก็บเทวนาถได้นะครับอาจจะมีเสียป้อมค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ ใช่ครับ ถือว่าเดอะแฟตตัดสินใจได้ดีเนาะพี่แมนอืมเขาดักพุ่มแบบใจเย็นมากไม่ว่าทาง
ได้ดีครับ เขาดักแบบใจเย็นจริงนะ
ทางฝั่งของมาลอส หรือว่าทางฝั่งของเครปจะเดินผ่านเนี่ยไม่ไหวติงเลย
ไม่เห็น
และพุ่งจะเอาเทวดาอย่างเดียวเลย โอ้โหถือว่าเป็นการตัดสินใจได้ดีครับ ไม่แน่ในห้องเขาอาจจะแบบ เอ้ยทำอะไรว่างไม่ออกมาช่วยกันวะ เป็นไงครับแต่ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจได้ดีครับเพราะเมื่อกี้ถ้าไม่เก็บแถวนะอย่างที่พี่แมนบอกไปเนาะก็อาจจะไหลได้มากกว่านี้นะพี่แมนอืม
ไหลได้ครับตอนนี้เข้ามา contest ที่
ทางฝั่งของมังกรใช่ไหมครับ
มังกรหรือเปล่าครับอ่าใช่ครับผม
ยัง ยังไม่มีใครทำอะไรครับแต่ทางด้านเครปเดินมาเปิด
ตอนนี้อาจจะต้อง
map ครับ
สถานการณ์ยังทรงๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าสู่ phase dark อ่ามันม่วงนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนาทีที่สิบห้านะครับ
โอ้และเขาได้แบบไม่ยากครับ ต้องมารอดูครับจังหวะนี้จะเป็นยังไงต่อคลิปทางด้านเลนบนครับก็ยังยังคงทำได้ดีครับอยู่ที่ว่าใครจะไปเคลียร์ครับ และอืมแกร็กตัวนี้ดึงไม่โดนแต่คุณภาพครับพี่แมนถ้าโดนมา ถึงอาจจะดึงว่าวบ่อยแต่คุณภาพจริงๆครับในการดึงแต่ละครั้งต้องมีศพครับและทางด้านของเลนบนเลนล่างครับทางด้านของเซลฟิกครับโดนทางด้านของเดอะแฟตมาเบิร์ชุดหนึ่งครับไม่ตายครับ
ไม่ตายครับไม่ตาย
โอ้ย
แต่เกือบนะครับเซลฟิต
เกือบครับเกือบอยู่เหมือนกันและทางด้านของเครปครับโดนดึงไปจังหวะนี้แล้วโดนเขาเบิร์มาชุดหนึ่งไม่แสบไม่คันครับ
แต่แปลกนะครับ ทีม For Shooting มี damage เวททั้งสองตัวนะครับแต่ทีมฝั่งตรงข้ามยังไม่ออกกัน
ครับ อืม กันเวทใช่ไหมครับพี่อืม
เวทเลยนะครับมีแค่เครสนะครับอาจจะทำให้ damage
และโอ้โดนอีกแล้วครับมาล้อตรงนี้แล้วโดนเบิร์ดไปชุดเดียวหายครับเอเลนหายไปเลยครับและเขาเปิดทางด้านของ
เรียบร้อยเลยครับผม
ulti มาเสียไปสอง ulti แล้วเขาถอยไปครับและเรียบร้อยไปครับเทวนัทโดนเข้ามาล้วงต้องเสีย
อ่าเดอะแฟตครับผม
flicker ออกไปครับและทางด้านของเซลฟิสพยายามที่จะทำ space เพื่อแต่โดนเดอะแฟต burst ไปชุดเดียวหายครับทางด้านของเทวนัทพยายามที่จะซอยอยู่ครับแต่ว่าเขาเห็นแล้วครับเทวนัทอยู่นี่หรอและเขาพยายามที่จะดึงเข้ามาอุ้ยโดนสเก็ตครับโดนสเก็ตและเดอะแฟตยังพอมีพุ่งอยู่ครับแต่ต้องกลับไป
เทลซอยครับเทลซอยเทลซอยครับเทลซอย
save เลือดตัวเองครับไม่เสี่ยงดีกว่าครับ
อาจจะ อาจจะเสียป้อมบนนะครับตอนนี้เลนเข้าพอดีนะครับ
ใช่ครับคีปเข้าแบบนี้อันตรายครับน่าจะเสียทางด้านของป้อมบนไปครับและทางด้านของเทวนัทพยายามที่จะกันครับแต่ถ้าโดน
แก๊กเดินครับแก๊กเดินเลย
stun หรือโดนอะไรทีนึงแล้วก็ไม่รอดแน่นอนครับเทวนัทและเขากะจะจบเลยครับพี่แมนและเรียบร้อยไม่เรียบร้อยครับ
จบเลยครับจบจบเรียบร้อยแล้วครับผม
เป็นทางด้านการเก็บสามแต้มของทางด้านของ For Chilling ครับพี่แมน
For Chilling นะครับผมโอเคครับ
โอ้โห
ก็ถือว่าบวกบวกกันได้หนุกครับบวกกันได้สนุกเลยครับผม
สามแต้มหน่อๆฮะ ใช่ครับเดือดฮะ ถือสกอร์อาจจะน้อยเนาะพี่แมนแต่ว่า
ใช่ครับ
ก็ก็ค่อนข้างสนุกเลยครับ
ก็มี fight ค่อนข้างเยอะครับมี fight ค่อนข้างเยอะนะครับโอ้
ใช่ครับ
damage ไปที่นาตาย่านะครับอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ครับ
นะครับผม
ก็โอ้โหผมว่านาตยาก็ค่อนข้างทำ space ได้ดีครับในจังหวะที่เดินคู่กับแกล็กเนี่ยแกล็กดึงมานาตยาตันแล้วฉีดต่อเนี่ยผมว่า
ใช่ครับ ฉีกต่อครับผมโอเคครับ
อันตรายครับทั้งฝั่งของอิลูเมียก็ไม่ไม่ต่างกันครับอิลูเมียก็แรงเหมือนกัน
ใช่ครับ
ทำ space ทำ space ได้ดีครับ
อย่างที่บอกครับเขามีตัวล้วงครับเขามีตัวล้วงอย่าง
ก็
The Flash นะครับทำให้เทวนายืนค่อนข้างยากและอีลูเมียเราเองก็ยืนค่อนข้างยากเช่นกัน
อืมใช่ครับ อืม ใช่ครับเป็นปัญหาจริงๆครับเดอะแฟตก็
ใช่ครับ
ถ้าเดอะใสได้จับนี่ก็ค่อนข้างอันตรายเลยตัวที่พาให้เขาได้แชมป์ด้วย
ใช่ครับ รอบหน้าอาจจะต้อง respect ban ครับเพราะว่าเขาเล่นค่อนข้างช่ำทีเดียวนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับน่าจะเล่นมา อ่า นานครับตัวนี้น่าน่าจะตั้งแต่ตัว
นานอยู่อ่ะผมว่านาน
<laughs> ตั้งแต่เกมเปิดตัวนี้มาก็น่าจะ
ใช่ใช่ครับ
หยิบแต่ตัวนี้มาเลยครับก็อันตรายครับ โอเคครับก็จบไปสำหรับคู่แรกเนาะพี่แมน
โอเคครับ คู่แรกครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคู่สองนะครับเดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่นะครับ
ครับผม ครับผมรอให้นักกีฬาเตรียมตัวครับ